สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกทานตะวันกันนะคะ วันนี้จะขึ้นกระถางทานตะวัน แต่เราจะเริ่มด้วยการทำดอกทานตะวันก่อน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะนำลวดมาแปดเส้นตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งเสร็จแล้วเราจะมาพับกลีบแบบนี้นะ ขั้นตอนในการพับกลีบให้เราพับลงมาให้เลยลงมานิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็บิด จะบิดหนึ่งรอบก็ได้หรือว่าสองรอบก็ได้นะคะ ขอแค่ให้เขาเท่ากัน ใช้ทั้งหมดแปดเส้นหรือว่าสิบหกกลีบนะคะ ส่วนบล็อกที่เราจะใช้เป็นบล็อกขนาดเก้าเซนติเมตรนะคะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะ ชั้นแรกนะคะเราจะใช้แปดกลีบนะคะ ทานตะวันหนึ่งดอกจะใช้ลวดเก้าเส้นนะคะ ใช้ลวดเก้าเส้น ใช้เกสรหนึ่งเส้นนะคะ ขึ้นตัวดอกเสร็จแล้วเรามาทำเกสรกันนะคะ เกสรให้รีด เส้นลวดให้กลมๆแบบนี้นะ แล้วก็เริ่มม้วนเป็นก้นหอยนะคะ สีที่ใช้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ หักเขาเข้ามาแบบนี้นิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็ทากาวนะคะ กาวร้อนบางๆนะคะ ระหว่างนี้ ระหว่างที่เรากดไว้ให้ทากาวร้อนให้ทั่วๆเขาด้วยนะคะ บีบเบาๆทาบางๆนะ บีบเบาๆทาบางๆแบบนี้นะคะ เราทาไปเขาก็จะแห้งไปด้วย ก็ถือว่าตรงนี้ถ้ามันหลุดมือเราออกไปอะค่ะ เขาจะไม่เด้ง เพราะว่าเขาจะมีตัวล็อก แบบนี้นะคะ เห็นไหม พอเราปล่อยเขาก็จะยังไม่เด้งนะคะ เขาก็จะมีล็อกไว้ เสร็จแล้วเราจะวางเกสรลงตรงนี้นะคะ ด้วยการทากาวไปที่เกสรหรือว่าจะทาไปที่ดอกเลยก็ได้นะคะ ใครที่จะซื้อบล็อกให้ซื้อสองชิ้นนะคะ ซื้อสองชิ้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นดอกอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาขึ้นดอกชั้นที่สองนะคะ ระหว่างที่เรารอให้ ตัวชั้นแรกแห้งเนาะ เสร็จแบบนี้แล้วเราก็จะทากาวรอบตรงนี้นะคะ ตอนที่เราทากาวอย่าทาออกรอบๆข้างนอกนะคะ ให้ทารอบใน เพราะว่าตอนที่เราวางชั้นที่สองลงไปเนี่ยกาวเขาก็จะกระจายตัวอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วตอนที่เราวางให้เราวางสลับวางนะคะ เห็นไหม วางแบบนี้ แล้วก็กดลงไป แค่นี้นะคะ แค่นี้ก็ได้ดอกทานตะวันสวยๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ไปดัดกลีบได้เลย คลิปดัดกลีบลงไปให้แล้วนะคะ โอเค อันนี้เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ ขึ้นตัวก้านนะคะ